สวัสดีค่ะเช้านี้เราก็จะมาทำสมูทตี้เพื่อสุขภาพที่มีโปรตีนสูงนะคะ อันดับแรกเราก็จะใส่สตรอเบอรี่เข้าไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กล้วยที่เราแช่แข็งไว้นะคะ ใส่เม็ดเชียที่เราแช่น้ำข้ามคืนไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่โยเกิร์ตรส Greek style นะคะ รสชาติรสนี้จะเป็นเปรี้ยวๆน้ำตาลน้อยนะคะ ใส่ไป สอง ช้อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ spinach นะคะ ก็คือผักโขมฝรั่ง แล้วเราก็จะมาใส่ตัวสำคัญของเราก็คืออกไก่ต้มของเรานั่นเองนะคะ ใส่เข้าไปเยอะๆจะได้โปรตีนสูงๆนะคะ ใส่น้ำเข้าไปค่ะ แล้วก็เอาไปปั่นกันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ
สมูทตี้ที่เราปั่นเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาตินะคะ ว่าวันนี้รสชาติเขาจะเป็นประมาณไหนนะคะ วันนี้รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราใส่โยเกิร์ตไปสองช้อน แล้วก็จะมันๆนะคะ อร่อยดีเพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ ถ้าใครอยากจะเพิ่มโปรตีนเข้าไปในมื้ออาหารสำหรับคนที่ขี้เกียจที่จะกินอาหารเช้านะคะ ก็ทำเป็นสมูทตี้อย่างนี้กินได้นะคะ Cheers!